อาจารย์พี่ช่อคะพี่ช่อพี่ช่อ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
อ่า พี่ช่อได้แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพี่ช่อแนะนำตัวเอง
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอ่อ ก็ ค่ะ ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ขอเรียกแทนตัวเองว่าเอ็มแล้วกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆจะติดเรียกว่าช่อ แต่ว่าตัวเอง <laughs> ตัวเองจะติดเรียกว่าเอ็มนะคะ โอ เคค่ะ ก็คืออ่าแนะนำตัวเองนะคะเอ่อเคยอยู่สายการบินกาตาร์แอร์เวย์สมานะคะ บินกับที่นั่นมาประมาณเกือบ สิบสอง ปีค่ะ แต่ตอนนี้ถอดปีกเรียบร้อยกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะกำลังเริ่มเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตค่ะ ตอนนี้ เอาไงดี อยากเอ่อ
ได้ค่ะงั้นสอบถามพี่ช่อหน่อยค่ะพี่ช่อบินมาสิบสองปีเนี่ยพี่ช่อเจอประสบการณ์การบริการใดไหมคะที่เซอร์ไพรส์ตัวเองที่สุดหรือทำให้ตัวเองแบบช็อกอุ้ยมีแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าประสบการณ์ทางการบินมีค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าด้วยการที่เราอยู่สายการบินต่างประเทศ เราจะเจอคนหลากหลายสัญชาติ หลากหลายวัฒนธรรม ก็ มันมันก็จะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในทุกวัน ถ้าถ้าจะเอาเป็นเรื่องประสบการณ์ที่ขำๆเลย มันก็จะมี อย่างบางครั้งคือมันจะมีครั้งหนึ่งที่ที่เครื่องบินขึ้นไปแล้ว แล้วผู้โดยสารก็มาทะเลาะกับเราว่าแบบ ทำไมเครื่องไม่ออกสักทีทำไมสายการบินคุณช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เลยว่าเฮ้ยคุณช่วยดูนอกหน้าต่างนิดนึงนะคะ คือเราขึ้นมาแล้วเครื่องบินขึ้นมาแล้วประมาณเป็นชั่วโมง เขาก็แบบว่าไม่เชื่อสายการบินคุณหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันมันก็จะต้องเป็น ในหลายๆ ครั้งมันก็ต้องเป็นการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งซึ่งในจุดนี้มันทำให้เรารู้ว่าเมื่อบางครั้งมันเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือคำถามต่างๆที่มาจากผู้โดยสารโดยเฉพาะแบบบางทีมันมันจะไม่มีคำถามอะไรที่ว่าโง่สำหรับอ่ะอ่าบางทีคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคำถามนี้มีด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไปอยู่ตรงนั้นอะ ด้วยความที่ บางครั้งเราไปเจอผู้โดยสารไม่ได้ว่า เฮ้ยทำไมเขาเขาถามนี้เฮ้ยทำไมเขาไม่รู้จักวิธีการเข้าห้องน้ำเฮ้ยทำไมเขาไม่รู้นี่นั่นนู่นนี่ด้วยเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันต่างกันก็คือพอเรามาอยู่เป็นหน้าที่ลูกเรือ เราก็จะไม่มีสิทธิ์ไปเจอว่าเอ้ย คุณโง่นะอย่าถามนี้สิ ด้วยหน้าที่การงานเราจะไม่มีสิทธิ์ไปหัวเราะเยาะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราสอนว่าโอเค เราต้องพยายามยังไงก็ได้ให้อธิบายให้ผู้โดยสารเข้าใจเรามากที่สุดณที่ตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าณจุดที่เราทำงานเราคือเหมือนเหมือนเราจะเป็นเป็นที่พึ่งที่เดียวของเขาเอาว่าง่ายๆค่ะก็ ก็มันมันเป็นประสบการณ์ที่ที่สนุกแล้วก็มันจะมีอะไร challenge ทุกวันถ้าถ้ามาอยู่ในหน้าที่แห่งนี้เอว่า วิทยากรทุกคนก็เห็นด้วยเพราะมันจะมีอะไรที่แบบ แปลกใหม่ทุกวันถามว่าสนุกไหมอาชีพนี้สนุกมากค่ะบอกเลยสนุกมาก ค่ะ
อย่างที่พี่ชอบบอกเลยนะคะ มีอะไรที่ challenge ทุกวันก็คือมีอะไรที่ท้าทายทุกวันนะคะ ในการเจอคนประเภทต่างๆนะคะ ว่าเป็นคนลักษณะต่างๆ มีความคิดที่ต่างมุม มี culture มีวัฒนธรรมที่ต่างกัน ดังนั้นค่ะ เราไม่ควรที่จะดูถูกเขาเรียกอะไรคะดูลุกดาวให้คนอื่นนะคะ เราควรจะดีเปิดรับในสิ่งต่างๆ แล้วดูว่า เอ๊ะ เหตุผลเขาเป็นยังไง ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะวัฒนธรรมหรือเปล่า หรือเป็นเพราะสังคมที่เขาประสบมานะคะ
ใช่
มาสอบถามอาจารย์กวาง